สุกี้ตี๋น้อย เปิดมา 2 ปีกว่าๆเรามี 18 สาขาค่ะ เนื่องจากมีโควิด ร้านอาหารเนี่ยจะต้องปิดหมดเลย สต็อกวัตถุดิบทั้งหมดเกือบ 10 ล้านบาท คือต้องทิ้ง เราเนี่ยอย่ามองกำไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เราต้องให้ลูกค้าก่อน แล้วทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับมาเองอะค่ะ สวัสดีค่ะ เฟิร์นนะคะ เป็นเจ้าของร้านสุกี้ตี๋น้อย เราเปิดมาทั้งหมดประมาณ 2 ปีกว่าๆ ตอนนี้เรามี 18 สาขาค่ะ ร้านสุกี้ตี๋น้อยเป็นร้านสุกี้บุฟเฟ่ราคาเดียว 199 บาท สามารถทานได้ทุกอย่าง เนื้อวัว ซีฟู้ด กุ้ง ปลาหมึก เป็นสุกี้บุฟเฟ่ที่มีพนักงานบริการ คือลูกค้าไม่ได้ตักเอง เรามีการบริการพนักงานมาเสิร์ฟทุกอย่าง คือเราเนี่ยอยากจะสร้างความแตกต่างขึ้นมา ติดแอร์ มีการบริการที่ดี มีที่จอดรถที่กว้างขวาง คือให้ลูกค้าเต็มที่ คือลูกค้ามาทานสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุ้มแน่นอนค่ะ เราเชื่อว่าเราเป็นมากกว่าร้านอาหาร ตั้งใจว่าเราจะสร้างแบรนด์ด้วยร้านอาหารนี้ ซึ่งนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเปิดสาขาค่อนข้างเยอะในเวลาอันสั้น ถือว่าเป็น strategy ในการ raise brand awareness อะค่ะ คือลูกค้าขับรถไปไหนลูกค้าก็จะเห็นร้านสุกี้ตี๋น้อย ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าวันไหนวันหนึ่งเนี่ยก็ต้องมาทาน เพราะว่าขับไปตรงไหนก็เห็น ตั้งแต่เปิดร้านสุกี้ตี๋น้อยมาเนี่ยวางแผนการขยายตลอด เพราะว่าผลตอบรับจากลูกค้าเนี่ยก็ค่อนข้างดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ต้องมาหยุดเนื่องจากมีโควิด ร้านอาหารเนี่ยจะต้องปิดหมดเลย ไม่ได้มีการบอกล่วงหน้า 24 ชั่วโมง ไม่ถึง 24 ชั่วโมงซะด้วยซ้ำ ในการทำธุรกิจเนี่ยมันมีปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้อง manage การบริหารของเราเอง แต่โควิดเนี่ยมันเป็นปัญหาที่มันไม่ได้มาจากตัวเรา มันนอกเหนือจากการ control ของเรา ซึ่งมันยากมาก เอ้ย เราทำร้านสุกี้ตี๋น้อยมา 2 ปีกว่า วางแผนอะไรมากมายในการเจริญเติบโต แต่ในณตอนนี้คือต้องปิดทุกร้าน อันเนี้ยคือใจหาย รายได้คือเราศูนย์เลย แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยทั้งเงินเดือนพนักงาน ทั้งวัตถุดิบที่เรายังต้องจ่าย ค่าไฟ ค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าพื้นที่เช่าต่างๆ ที่ยังไม่เปิดเนี่ย เรายังต้องจ่ายอยู่ เราจะมาเก็บความรู้สึกนี้อย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ให้ตัวเองอะรู้สึกโอเคเศร้าสัก1วินาทีหลังจากนั้นเราต้องคิดแล้วว่าจะทำยังไงกับทุกอย่างที่เรามีอยู่ตอนนี้จะบริหารยังไง เราต้องคิดหาวิธี เอาตัวรอด เอาให้ธุรกิจเนี้ยกับพนักงานเนี่ยรอดในช่วงเวลานี้ อันเนี้ยเป็นสิ่งเดียวที่คิดในช่วงโควิดตลอด ไม่เคยนั่งเศร้า ไม่เคยทำไมมันเกิดขึ้นกับธุรกิจทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้ ไม่เคยคิดให้ตัวเองใจหายหนึ่งครั้ง แล้วก็หลังจากนั้นคิดแต่ว่าเราจะเดินหน้าต่อไปยังไง สต็อกวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยเกือบ 10 ล้านบาท ตอนนั้นรู้สึกตกใจมาก ทำไมมันเยอะขนาดนี้ ถ้าไม่ใช้ภายในวัน 2 วันคือต้องทิ้ง อย่างเช่นผัก 300-400 โล ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นหมู เป็น100 โล ปลาเส้นเป็น100 โล ถ้าเป็นคนที่ทำร้านอาหารเนี่ยก็จะทราบว่าสิ่งที่เราเสียไปเนี่ยเป็นต้นทุนหมดเลยอะค่ะ เราก็ต้องหาวิธีที่จะ manage stock เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันจะกลายเป็นศูนย์ทันที มันไม่ใช่แค่ศูนย์ มันคือติดลบเลย ดังนั้นเราต้องหาวิธีว่าจะทำยังไงกับมัน เราเริ่มต้นจากมีหยกตี๋น้อยก่อน แต่สักพักหนึ่งเนี่ยเราก็คิดว่าเราต้องหาวิธีเพิ่มยอดขาย ดังนั้นเราจึงทำสุกี้ Take away Delivery ก็คือเป็นเซตสุกี้ทานที่บ้านได้ ลงไปครั้งแรกทาง Facebook ว่าเรารับ Pre-order เนี่ยดึกแล้วค่ะ 3 ทุ่มแล้ว ตอนนั้นก็คือทำเองลงเอง โพสต์เองถ่ายรูปเอง ไม่ได้คิดว่าจะมีใครสั่งมาทันทีแล้วเราก็ไม่รู้ว่าลูกค้าเนี่ยยังอยากทานสุกี้ตี๋น้อยขนาดไหน ปรากฏว่า ลงไปปุ๊บลูกค้า inbox ทาง Facebook มาเยอะมาก รู้สึกแปลกใจแล้วก็ขอบคุณลูกค้ามากที่ยังคิดถึงสุกี้ตี๋น้อย ที่ยังสนับสนุนเรามาตั้งแต่ตอนแรก แล้วก็ในช่วงโควิด ยังให้กำลังใจเราในการสู้ต่อไปทำให้เฟิร์นเนี่ยรู้ว่ายังมีคนเนี่ยรอเราอยู่ แล้วเราก็ต้องไปต่อค่ะ เรายอมแพ้ไม่ได้ สถานการณ์โควิดมันทำให้ร้านสุกี้ตี๋น้อยสูญเสียรายได้ไปประมาณ 90% ซึ่งก็เยอะมาก แต่ว่ามันก็ไม่ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจว่าเราจะปิดกิจการหรือว่าปรับอะไรเราสามารถเปิดร้านได้เนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิม เราเปิดร้านเหมือนเดิม พนักงานเราพร้อมเสิร์ฟเหมือนเดิม วัตถุดิบให้เหมือนเดิม ไม่มีปรับลดอะไร คุณภาพไม่ลดลง เราเชื่อว่าการให้ลูกค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณพ่อเฟิร์นเนี่ยสอนเอาไว้ว่าเราเนี่ยอย่ามองกำไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ทางธุรกิจเนี่ยเราต้องให้ลูกค้าก่อน แล้วทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับมาเองอะค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ คือร้านสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเราก็ไม่ได้จ้างโฆษณาทางทีวีหรือในทางบิลบอร์ด แต่เราเนี่ยใช้ Facebook เนี่ยเป็น direct communication กับลูกค้าโดยตรง คือ marketing cost ของเราเนี่ยคือการให้ลูกค้าให้ผู้บริโภครับได้เต็มๆโปรโมชั่นในการ ทานฟรีหรือแจกรางวัลอะไรอย่างเงี้ยคืออันนั้นน่ะคือการ marketing ของเราซึ่งการที่เราทำโปรโมชั่นเนี่ยเราไม่แบบต้องมากิน4คนถึงจะได้เราไม่อยากให้มีเงื่อนไขเยอะที่เราทานฟรีอย่างเงี้ยเราไม่ได้แบบต้องมาแชร์อะไรเราก่อน ลูกค้ามารอ100คนแรกกินเลยฟรีเราไม่ได้แบบมีเรื่องราวอะไรมากมายกว่าจะได้กินฟรีอย่างเงี้ยเราไม่ใช่คือเราไม่อยากมีข้อจำกัดเยอะที่จะมารับโปรโมชั่นอะไรของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากทำให้ทุกอย่างให้มันง่ายเราอยากจะให้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย ช่วงต้นปีที่ผ่านมาร้านสุกี้ตี๋น้อยก็จัด FC Meeting จัดงานขอบคุณลูกค้าที่รักสุกี้ตี๋น้อย ที่สนับสนุนสุกี้ตี๋น้อยมาตลอด เราก็มีการแจกรางวัล มีการทานอาหาร มีการพูดคุยระหว่างผู้บริหารกับลูกค้าเขาจะได้เข้าใจว่าร้านเราเนี่ยมีจุดประสงค์อะไร มีเป้าหมายอะไร เราเชื่อว่าลูกค้าเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้ร้านเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ เราเลยให้ความสำคัญกับลูกค้ามาก เพราะเราเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำธุรกิจเนี่ยคือลูกค้า การบอกต่อของลูกค้า คือเราพยายามทำให้ลูกค้าเนี่ยพูดถึงร้านสุกี้ตี๋น้อย อันนี้คือ strategy ของ marketing ของเราอะค่ะ การทำธุรกิจเนี่ยสำคัญมากที่เราต้องให้ลูกค้าอย่างเต็มที่ นั่นคือความจริงใจของการทำร้านของสุกี้ตี๋น้อย เราให้อย่างไม่มีเงื่อนไข ลูกค้าต้องรู้สึกคุ้มค่าในการมาทาน การบริการที่ดีของร้าน เชื่อว่าลูกค้าเนี่ยสามารถสัมผัสถึงความจริงใจที่สุกี้ตี๋น้อยเนี่ยให้กับลูกค้าได้ ก็เชื่อว่าลูกค้าก็จะพร้อมที่จะ support เราเสมอค่ะ ตอนนี้สุกี้ตี๋น้อยก็เปิดบริการในรูปแบบของ New Normal แล้วนะคะ ซึ่งมาตรการความปลอดภัยคุณลูกค้าสามารถมั่นใจได้ สามารถเช็คข้อมูลสาขาที่เปิดบริการได้ทางแฟนเพจร้านสุกี้ตี๋น้อยค่ะ สุดท้ายนี้ฝากร้านสุกี้ตี๋น้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สุกี้ตี๋น้อย สวัสดีครับ สุกี้ตี๋น้อย อร่อยมากเที่ยงวันยันเช้า สุกี้ตี๋น้อย ขอบคุณครับ